สวัสดีครับผมปื้มขาแดน SPD ครับวันนี้อยู่ในเกมอะตอมเหมือนเดิมครับ ห่างหายเกมนี้ไปนานเหมือนกัน พอสมควร ไม่ได้กลับมาเล่นเพราะอะไร มันมีเกมใหม่เข้ามาสิ ใช่ไหมครับ ก็ต้องไปเล่นเกมใหม่ แล้วก็ไปหาดาวน์โหลดอีกทีหนึ่ง มันใช้แบบ ยังไงอะ ตอนนี้เกมใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับ วันแถมไปตัวหนึ่งเนาะมาเล่นต่อเลยครับ ใช่ไหมวันแถมตัวหนึ่งใช่ไหมใช่โอเค งั้นเล่นต่อเลยครับตัวเดียวที่พี่เล่นเลยนะครับมา แต่สองคนนี้ควบคุมเยอะนะครับ ค่อนข้างเหมือนคุณเลยชอบ แต่ที่พี่เล่นนะอย่างคิงพระราชาเลยครับ น่าชื่อพระราชินีนะ ตั้งชื่อว่าคิงอะไร คิง แอนเทล ทำไม่ตายเออ เข้าใกล้ ทำไม่ตาย ไม่ไง รัว
Maximum defense.
ตายซะ ก็ เจดบอวี่นะครับ เรียบร้อยฮะ เกมอะไรกันเนี่ยคิงซวี่เหรอ
ให้แห้งแล้วเก็บใส่กระปุกไว้ เดี๋ยวเผื่อได้ใช้อะไร
โหลดไปแล้วกันครับเดี๋ยวเผื่อไว้เล่นนะ โอเค ตอนนี้เราก็ มีเกมใหม่ให้น้องนะครับตอนนี้ อัพเลยครับปึ๊บ อัพคูบอย อัพคูบอย ยังไม่รับของตอนนี้ครับ3ตัวเหมือนเดิมไหม3ตัวเหมือนเดิมปริมาณที่พี่บอกนะครับ3ตัวเหมือนเดิมนะฮะ โยโยโยไปมันจุดโลก
สอง อืม
เนี่ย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  ปัง ตายครับ แครอวีสนะครับ ไม่ใช่แครอนะแต่
จ้ะใช่ ตั้งไว้กลางแดด
คิดตัวละ
ใช่นั่นแหละต้มน้ำร้อนเลย
โอเคตัวที่3แล้ว
ดีแล้วก็เราก็กิน
ค่าแถมว่าแถมได้ <laughs> ตอนนี้ไม่แถมครับตอนนี้เนี่ยจะมีเกมใหม่น้องด้วยวันนี้
ประมาณ100 ลูกได้อยู่อาจารย์แต่จะ ปลูก
วันที่5ว่างไหมครับไม่ว่างครับไปธุระ กุญแจเดี๋ยวไปซุ่มกันนะเนี่ย เอาลงไปครับ ฮะเฮ้ย ไม่สู้เรานะสิบอย ถอยกูไม่โดนสะบัดเลยเนี่ย อือ อือ อืออือ
นี่เดี๋ยวหนูกำลังให้น้องมันออกแบบ อันนี้ให้พระอาจารย์
ดูเลย
เหมือนสรรพคุณอย่างเงี้ย
อันเนี้ย let's go
ค่ะเหมือนโบชัว
มาแต่พลังไฟฟ้าครับผม
ไปให้เขาสั่งที่เขาจะไปขายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเลย
ว่าเป็นแบรนด์ของพระอาจารย์เลย เป็นแบรนด์ของพระอาจารย์อยู่
โอเคครับ
เลยออกแบบ
ใครชอบคลิปนี้ฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ไปครับสวัสดีครับ